ครับผมก็สวัสดีครับพบกับ Yutthapong Chanal เหมือนเดิมเช่นเคยครับวันนี้กันอยู่ที่ตลาดไทนะครับอ่าอยู่โซนผลไม้นะครับผมอ่าวันนี้มาอยู่ที่ร้านส้มนะครับเป็นร้านอ่าส่งส้มนะครับขนาดใหญ่นะครับจะว่าใหญ่ที่สุดในประเทศก็ว่าได้แล้วนะครับ อ่าตอนนี้ ก็อยู่กันที่โซนอ่าโซนส้มนะครับผมอ่าก็ได้พูดคุยกับอ่า พ่อค้าแม่ค้านะครับว่าช่วงนี้ก็คึกคื้นพอสมควรนะครับตอนนี้ก็กลับมา คึกคื้นนะครับหลังจากที่เงียบไปนานอ่า อ่าวันนี้อยู่ที่ร้านส้มนะครับผมส้มนี่ก็จะเป็นอ่าไปรับมาจากชาวสวนอีกทีหนึ่งนะครับนะสำหรับชาวสวนก็ อ่าบอกว่าตอนนี้ส้มราคาดีมากเลยนะครับส่งเข้ามาที่ตลาดไทนะครับผม พี่ชัยครับ พี่ชัยที่ส้มถุงเท่าไหร่ครับพี่
แบบครับ
เนี่ยส้มเนี่ยถุงเท่าไหร่พี่
มีร้อย หกสิบร้อยห้าสิบ
ร้อยหกสิบร้อยห้าสิบนะครับเป็นส้มคัดใช่ไหมครับพี่
ต้อง
อันนี้พี่อันนี้พี่เป็นเจ้าของร้านนะฮะ
ต้องพัน
เป็นเจ้าของร้านเลยใช่ไหมครับนะครับอันนี้ชื่อร้านอะไรครับพี่
ร้านพี่เบิร์ดครับ
ร้านลูก
ร้านพี่เบิร์ด
ร้านพี่เบิร์ตนะครับผมขายส่งขายส่งใช่ไหมครับส่งส้มนะครับ อ่าตอนนี้ส้มราคาถุงละ ร้อยห้าสิบและร้อยหกสิบใช่ไหมครับ
มีหลายมีหลายราคา
หลายราคาเลยครับอย่างนี้ราคาราคาแพงไหมครับตอนนี้
ไม่แพงเท่าไหร่
ไม่แพงครับราคาดีไหมครับ ใช้ได้นะ เนี่ยอย่างอย่างเงี้ยอย่างนี้ถุงเท่าไหร่ครับแบบนี้
ร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบนะครับนี่ร้อยหกสิบนะ เปลือกบางนะครับ
ต้มหวาน
ส้มหวานเปลือกบางนะครับ แล้วอย่างอย่างที่เขียวๆอยู่เนี่ยครับพี่
อมเปรี้ยวครับ
อมเปรี้ยวใช่ไหมพี่นะครับนะครับร้านพี่เบิร์ตนะครับผมก็อยู่ที่ตลาดไทนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับเรื่องของส้มนะครับติดต่อพี่เขาได้เลยนะครับร้านพี่มีเบอร์โทรไหมครับ
มีครับ
อ่ะเดี๋ยวพี่บอกเบอร์ให้เลยครับ
ผมจำไม่ได้
จำเบอร์ไม่ได้นะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม <laughs> ต้องขอบคุณพี่เบิร์ตด้วยนะครับที่ให้ สถานที่ในการถ่ายทำนะครับ Yutthapong Chanal นะครับติดต่อพี่เบิร์ตนะครับผมได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสามนะครับผมสามศูนย์แปดสี่สี่หนึ่งหกนะครับพี่เบิร์ตอยู่ที่ตลาดไทนะครับขอบคุณนะครับอันนี้ก็อย่างนี้ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบและหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับสนใจก็เข้ามาติดต่อพี่เบิร์ตได้เลยนะครับร้านขายส่งส้มนะครับที่ใหญ่ที่สุด ก็ว่าได้นะครับในตลาดไทนะครับอ่านี่ก็คือร้านป้านะครับอีกหนึ่งร้านนะครับซึ่งอยู่ใกล้ๆกันนะครับ อ่าอยู่ละแวกเดียวกันป้าก็ให้ข้อมูลดีมากนะครับ
แต่
สี่นะ
ร้อยหกสิบ
สี่ถุง
อ่า
แปดแปด
สายน้ำผึ้งร้อยหกสิบนะครับหนึ่งถุง
เดี๋ยวไปให้ไปซื้อของอื่นก่อนนะ
ครับ
สวยๆนะสวยสิเดี๋ยวให้สวยไป เดี๋ยวให้รถไปใส่ให้อยู่ตรงไหนตรงนี้เลยก็ไป
อ่านี่ก็คือ จบหน้าของป้านะครับเมื่อกี้ให้ข้อมูลป้าอย่างนี้ถุงเท่าไหร่นะ
ได้ได้ อันนี้มันสายน้ำผึ้งอ่ะสองร้อยห้าสิบ
สายน้ำผึ้งสองร้อยห้าสิบนะครับ
จ้ะ เนี่ยสองร้อยห้าสิบเหมือนกันหมด
ชุดนี้สองร้อยห้าสิบนะครับส้ม
เป็นสายน้ำผึ้ง
ยกถุงนะครับสองร้อยห้าสิบ
ยกถุงถุงหนึ่งสิบโลค่ะ
ครับผม ถุงละสิบโลนะครับ
จ้ะ
สิบโลสองร้อยห้าสิบบาทนะครับอันนี้เป็นร้านขายส่งนะครับก็รับมาจากชาวสวนโดยตรงนะครับสำหรับใครที่ต้องการส้มนะครับก็มาติดต่อ ที่ตลาดไทยร้านป้าอะไรนะ
ร้านป้าก้อยค่ะ
ร้านป้าก้อยนะครับซึ่งอยู่ติดติดกันกับร้านพี่เบิร์ตเช่นเดียวกันนะครับผมป้ามีเบอร์โทรไหม
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสามครับ
แปดสี่หก
แปดสี่หก
สามสองเก้าสอง
สามสองเก้าสองนะครับป้าป้าชื่ออะไรครับ
ป้าก้อยค่ะ
ป้าก้อยนะครับป้าก้อยมี เอ่อมีส่งไหมครับหรือว่าต้องมารับที่ร้าน
มีส่งค่ะ
มีส่งให้ใช่ไหมครับส่ง
ค่ะ ส่งอยู่ที่ระยะทาง
ระยะทางนะครับคิดอ่า
เพราะมีทีมงานส่ง
มีทีมงานส่งให้ด้วยใช่ไหมครับใครที่สนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับป้าก้อยนะครับมีส่งที่ระยะทางต่างจังหวัดก็ส่งใช่ไหมครับ
ส่ง
โทรเข้ามาได้เลยนะ
ตอนนี้ส่งพัทยาก็ส่งส่ง
อ๋อพัทยาก็ส่งเคอรี่อะไรประมาณนี้ครับหรือว่าเป็นทีมงาน
ไม่ใช่เคอรี่รถของเราเองเลย
อ๋อรถวิ่งใช่ไหมครับนะครับอ่าก็เข้ามาเลยนะครับมีร้านพี่เบิร์ดนะครับแล้วก็ร้านป้าก้อยนะครับผมอยู่ ตลาดไทนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวพาเดินดูบริเวณนู้นนะครับอ่าตรงนู้นก็มีอีกนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดู สวัสดีครับสวัสดีครับขายดีไหมครับ พอได้นะครับผมขายดีอันนี้ส้มสายน้ำผึ้ง ครับผมราคาก็ประมาณกันเลยนะฮะ จะแพงกว่าใช่ไหมครับอันนี้ชื่อร้านอะไรครับ <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ เขามาดูได้เลยนะครับส้มนะครับ สายน้ำผึ้งนะครับตรงนี้เป็นจุดขายส่งส้มนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับขายดีไหมครับ
พอได้
พอได้นะครับช่วงนี้ดีหน่อยไหมฮะ
มากเลยนะโควิด
ครับผมขอบคุณครับนะครับขายดีๆนะครับเฮงๆรวยๆนะครับผม yutthapong Chanal นำเสนอนะครับวันนี้ เข้ามาถ่ายทำนะครับส้มที่ตลาดไทนะครับขายดี บอกช่วงนี้ขายดีมากนะครับ ถุงนี้ถุงเท่าไหร่ครับพี่ที่หิ้วอยู่เนี่ย หิ้วอยู่เนี่ย
ร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบนะเป็นส้มสายพันธุ์อะไรครับ สายน้ำผึ้งนะครับ มีหลายร้านนะครับเรียงกันก็ เข้ามาได้เลยนะครับ ตามสำหรับใครที่ต้องการให้ส่งให้นะครับ ต้องการให้ส่งให้ก็มีเช่นเดียวกันนะครับ เบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับก็ติดต่อให้เลยติดต่อได้เลยนะครับร้านป้าก้อยแล้วก็ ร้านพี่เบิร์ดนะครับ จุดส่งส้มนะครับตลาดไทนะครับ
ต้องกินส้มคั้นครับ
<laughs> ขอบคุณครับถ่ายทำวิดีโออยู่ครับพี่ขอบคุณนะครับขายดีไหมครับช่วงนี้
ขายดี
ขายดีนะครับเฮงๆรวยๆนะครับ <laughs> ขอบคุณครับผมอ่านะครับสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับอ่ากดกดไลค์นะครับอ่ากดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็ กด คอมเมนต์เข้ามานะครับพูดคุยกันนะครับและคลิปหน้านะครับอยากจะให้ Yutthapong ไปที่ไหนนะครับคอมเมนต์มาบอกนะครับอ่าอย่าลืมนะครับ ฝากด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับผมโอ้พัดลมก็ใส่ใส่นะครับ <laughs> สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ